نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ เวลาบททดสอบ แห่งความเดือดร้อน ปัญหาความวุ่นวายความเจ็บปวด ป่วยไข้อุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแต่ ที่เป็นบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาประสบกับเราเนี่ยพี่น้อง ท่านนบีส่งเสริมให้เราเนี่ยพอใจ ผมไปพูดในหลายๆที่ โดยสำนวนของหะดีษจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเรียกร้องให้เราเนี่ยพอใจ ใช้คำว่ารอดียะแปลว่าพอใจใครพอใจเขาจะได้รับความพอใจจากอัลลอฮ์ พอใจเนี่ยพอใจยังไง ดีใจด้วยเหรอ เวลาประสบกับความทุกข์ร้อนต้องดีใจด้วยเหรอโอ้ลำบากจริงๆ ต้องดีใจต้องสุขใจต้องพอใจอย่างนั้นเลยเหรอ แล้วก็ ท่านนบีเองบางทีก็น้ำตาร่วงท่านนบีเองบางทีก็เหน็ดเหนื่อยท่านนบีเองก็รู้สึก ต้องวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้สึกเสียใจ กับสิ่งที่มาประสบกับท่านบางเหตุการณ์ แล้วท่านนบีสอนให้เราพอใจนะต้องปฏิบัติตนอย่างไร วันนี้เราจะได้มาพูดคุยกันในเรื่องนี้ว่าการพอใจกับบททดสอบที่เกิดขึ้นเนี่ย มีคำสั่งจากท่านนบีอย่างไรและเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ที่จะแสดงออกให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่พอใจกับ บททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทดสอบเรา พี่น้องดูหะดีษบทนึงก่อนนะครับ บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะ อินนะอิซอมัลญะซาอิมะอะ อิซอมิลบะลาอิ วะอินนัลลอฮะตะอาลาอิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮุม ฟะมันรอฎิยะฟะละฮุรริฎอวะมันซะคิตะ ฟะละฮุสซุคต บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมีซี มีใจความว่าแท้จริง รางวัลอันยิ่งใหญ่ จะเกิดขึ้นหรือจะมาพร้อมกับบททดสอบที่หนักหน่วง บททดสอบมากๆบททดสอบที่ยิ่งใหญ่รางวัลการตอบแทนก็จะมากขึ้นไปด้วย แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เมื่อพระองค์ทรงรักคนกลุ่มใดก็ตามแต่พระองค์จะได้ทดสอบพวกเขา พระองค์รักคนกลุ่มนี้พระองค์ทดสอบเขาพระองค์รักบ่าวคนนี้พระองค์ทดสอบเขา อันนี้เราเคยพูดคุยกันมาแล้วนะครับว่า ทำไมเราจึงบอกว่าอัลลอฮ์รักเรา ในบททดสอบที่เกิดขึ้นมีเหตุผลหลายประการ ซึ่งวันนี้จะไม่ย้ำในที่นี้นะครับ แต่จะขอพูดกับพี่น้องในประเด็นบอกว่าเมื่อบททดสอบมันเกิดขึ้นแล้วท่านนบีแจ้งว่า รางวัลอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับบททดสอบอันหนักหน่วงเนี่ย ใครที่พอใจ เขาจะได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมันซะคิตอฟะละฮุสซุคตุ ใครกริ้วโกรธใครโวยวายใครไม่พอใจเขาก็จะได้รับความกริ้วโกรธจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ทดสอบเราในหลายเรื่องนะบางทีเรื่องดีๆเนี่ยก็เป็นบททดสอบ ด้วยเช่นเดียวกัน ทรัพย์สินที่อัลลอฮ์ให้เรามาเนี่ยก็เป็นบททดสอบ ให้มาแล้วเนี่ยนะ พอใจไหม รู้สึกปลื้มปิติไหมรู้สึกพอใจไหมถ้าให้มาแล้วนี่นะใจมันจะรู้สึกยังไม่พอ ยังกอบโกยยังอยากจะละโมบยังอยากจะกักตุนอีกเนี่ยนะ เขาก็จะได้รับสิ่งหนึ่งที่ ถ้าเกิดเรารู้แล้วนะว่า กักตุนกอบโกยละโมบอีกไม่พอใจกับสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้เนี่ยนะ ถ้าเกิดเขารู้ว่าเบื้องหลังจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้น ทำตัวอย่างนี้แล้วละโมบต่อกักตุนต่อนะครับแล้วก็อยาก จะได้มากๆขึ้นไปอีกโดยที่ไม่พอใจกับสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้เนี่ยถ้าเขารู้ว่าทำตัวอย่างนี้แล้วเขาจะได้รับอะไรเขาจะไม่ทำ เพราะถ้าพอใจเนี่ยนะหะดีษบอกว่า บารอกัลลอฮุละฮูฟีฮิ พอได้รับทรัพย์มาแล้วจะมากจะน้อยอัลฮัมดุลิลลาห์พอใจสงบ นะ ขออัลลอฮ์ได้โปรดประทานความจำเริญขออัลลอฮ์ได้ให้พอเพียงขออัลลอฮ์ได้ให้มีความสุขกับทรัพย์สินที่ได้มาที่พระองค์ประทานให้พอใจสงบ เขา จะได้ถูก เพิ่มพูนริสกีให้อีก ถ้าพอใจนะอัลลอฮ์ให้ความจำเริญอัลลอฮ์ให้ความสุขแล้วก็จะเพิ่มพูนริสกีให้อีกวะวัสซะอะฮู วะมันลัมยัรฎอลัมยุบาริกละฮูฟีฮิ ใครพอใจอัลลอฮ์ให้ความจำเริญอัลลอฮ์ให้ความสุขกับริสกีที่ได้มาแล้วจะเพิ่มให้อีก อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาบอกว่าพระองค์สัญญาอย่างนี้ ส่วนใครไม่พอใจเขาก็จะไม่ได้รับความจำเริญในทรัพย์ที่เขา ได้รับการประทานมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเขาไม่พอใจอัลลอฮ์ไม่ให้ความจำเริญในทรัพย์ที่ได้รับมา เรื่องของการทดสอบ ในเรื่องอื่นๆก็เช่นเดียวกันพี่น้อง <coughs> เจ็บป่วย หรืออุบัติเหตุ หรือความปั่นป่วนวุ่นวายในบ้านทรัพย์สินหายสตังค์โดนปล้นหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นบททดสอบที่เกิดความทุกข์ร้อนเกิดความเดือดร้อนทั้งหลายเนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วปั๊บพี่น้อง ต้องพอใจพอใจในที่นี้หมายถึงอะไรอ่ะ เขาจะยอมรับด้วยความสงบ <coughs> ยอมรับ ที่ยอมรับเพราะอะไรอ่ะไม่ได้มาจากใครเลยนี่บททดสอบทั้งหมดเนี่ย ความเดือดร้อนก็ดีความทุกข์ร้อนก็ดีทั้งหมดที่มาสู่ชีวิตเราเนี่ยพี่น้องใครเป็นคนกำหนดให้เกิดขึ้น พอรู้ตรงนี้ปั๊บอัลฮัมดุลิลลาห์ยอมกับอัลลอฮ์ ยอมกับอัลลอฮ์ด้วยความสงบยอมรับด้วยความอดทนยอมรับโดยที่ไม่ตีโพยไม่ตีพาย ยอมว่ามาจากอัลลอฮ์แล้วเราก็สงบลง ถ้าทำตัวอย่างนี้ได้นะพอใจด้วยการยอมรับด้วยความสงบด้วยความอดทน ฟะลาฮุรริฎอเขาก็จะได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องมีหะดีษหลายบททีเดียว เรียกร้องให้เราพอใจ เหมือนดังหะดีษบทหนึ่งที่ท่านอิหม่ามมาลิกได้รายงานเอาไว้นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะ <coughs> เมื่อบ่าวของอัลลอฮ์ป่วย บะอัซัลลอฮุอิลัยฮิมาลากัยน อัลลอฮ์ส่งมาลาอิกะฮ์สองท่าน มาดูสิ นะครับมาดูสิบ่าวคนนี้ของพระองค์เนี่ยกล่าวอะไร ปรากฏว่าบ่าวคนนี้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาสงบยอมรับว่านี่เป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ฮามิดัลลอฮ์วะอัสนาอะลัยฮิ สรรเสริญอัลลอฮ์ สรรเสริญอัลลอฮ์นึกถึงอัลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์หวังความเมตตาจากอัลลอฮ์คนคนนี้เป็นผู้ที่มีลักษณะอย่างนี้ พอโดนบททดสอบปั๊บสงบ ด้วยความพอใจ ไม่ได้หมายความว่าดีใจไม่ได้หมายความว่าสุขใจนะคนป่วยนี่จะสุขใจได้ยังไงล่ะจะดีใจได้ยังไงล่ะไม่ใช่ สงบยอมว่ามาจากอัลลอฮ์สงบแล้วเราก็อดทนขอดุอาหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์หวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ พอรู้อย่างนี้แล้วปั๊บอัลลอฮ์ก็มาลาอิกะฮ์สองท่านนี้ก็นำเอาเรื่องนี้ไปทูลกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารอฟาอาซาลิกะอิลัลลอฮ์ โดยที่พระองค์ทรงรอบรู้ดียิ่งนะครับ ส่งมาลาอิกะฮ์มาอัลลอฮ์รู้ดีนะครับไม่ต้องส่งมาก็รู้แต่ส่งมาเพื่ออะไรเป็นสักขีพยานให้รู้ว่าอัลลอฮ์ส่งมาลาอิกะฮ์มาแล้ว มาดูบ่าวที่ป่วยบ่าวที่ป่วยคนนี้เป็นยังไงสงบเสงี่ยม ยอมรับว่ามาจากอัลลอฮ์สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ลึกล้ำลึกถึงอัลลอฮ์ แล้วก็หวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็สั่งว่ามาลาอิกะฮ์สองท่านเอ๋ยลงไปบอก กับบ่าวคนนี้ของฉันว่ากุลลิอับดี อะลัยยะอินตะวัฟไฟตุฮูอันอุดคิละฮุลญันนะห์ อัลลอฮ์ ไปบอกกับเขานะ ถ้าป่วยครั้งนี้เนี่ยเจ้าปฏิบัติตนแบบนี้นะ พอใจสงบเสงี่ยมยอมรับว่ามาจากอัลลอฮ์สรรเสริญอัลลอฮ์ลำลึกถึงอัลลอฮ์หวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ถ้าทำตนได้อย่างนี้นะถ้าตายไปในตอนนี้เนี่ยได้เข้าสวรรค์ฉันจะเอาเขาเข้าสวรรค์อัลลอฮ์บอกอย่างนี้ วะอินอานาชะไฟตุฮูอันอุบัดดิละฮูละฮมันค็อยรันมินละฮมิฮีวะดะมันค็อยรันมินดะมิฮีวะอันอุกัฟฟิรอันฮุซัยยิอาติฮีอัลลอฮุอักบัร ถ้าเขาอดทนแล้วจนกระทั่งฉันเมตตาให้เขาหายป่วย ฉันจะให้เขาเนี่ยนะมีเนื้ออะไรเขาเรียกว่าสุขภาพที่เหมือนกับคนแข็งแรงมีสุขภาพดีขึ้นมาใหม่ มีเลือดดีขึ้นมาใหม่หมายถึงให้ความแข็งแรงให้สุขภาพดีๆกับเขา เพราะว่าผ่านบททดสอบแล้วอัลลอฮ์จะให้สุขภาพดีๆกับเขาเพราะเขาผ่านบททดสอบอัลลอฮ์พอใจเขา วะอันอุกัฟฟิรอันฮุซัยยิอาติฮีแล้วฉันก็จะให้การอภัยโทษอย่างมากมาย ลดบาปต่างๆอย่างมากมายออกจากคนคนนี้ เห็นไหมพอเวลาพอใจแล้วรู้สึกสงบเสงี่ยมหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ขอดุอามอบหมายต่ออัลลอฮ์ยอมรับว่ามาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในบททดสอบที่เกิดขึ้น พี่น้องครับ ดังนั้นเมื่อความเจ็บป่วยมันเกิดขึ้นกับเราความไม่ดีมันเกิดขึ้นกับเราทำยังไงต่อครับพี่น้อง สงบด้วยความอดทน นะที่บอกว่าฟามันรอดียาฟาลาฮุรริดอใครพอใจเขาจะได้รับความพอใจจากอัลลอฮ์เขาจะได้รับความรักจากอัลลอฮ์ทำยังไงล่ะพอใจ มี5ประการด้วยกันพอใจเนี่ยนะมี5ประการด้วยกันที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องทำสงบด้วยความอดทน ไม่โวยวายพี่น้องไม่โวยวายหรือด่าบาละที่เกิดขึ้น ด่าความเจ็บป่วย บริพาทบนความเจ็บป่วย เหมือนดังที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยเตือนลุงของท่านนบีที่ชื่ออับบาสป่วยหนักนบีเข้าไปเยี่ยมท่านอับบาสก็บอกว่าแม้ความเจ็บป่วยเนี่ยมันช่างไม่มีอะไรดีเลย น่าจะตายไปซะได้ก็ดี เสร็จแล้วท่านนบีบอกว่าอย่าบริพาทอย่าด่าความเจ็บป่วยนะ ถ้ารู้สึกมัน อึดอัดใจท้อแท้ใจนะครับก็ให้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าอัลลอฮุมมะ ตะวัฟฟะนี อินกานัลวะฟาตุค็อยรัลลีโอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ได้โปรดให้ฉันตายไปเถอะถ้าเกิดว่าการตายตรงเนี้ยมันดีสำหรับชีวิตของฉันและโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ฉันมีชีวิตอยู่ไปเถอะถ้าเกิดว่าการมีชีวิตยืนยาวออกไปเนี่ยมันดีสำหรับตัวของฉันให้ขอดุอาแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นสงบด้วยความอดทน ไม่โวยวายไม่ด่าทอบาละไม่ด่าทอความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น ประการที่3สำหรับคนที่พอใจลักษณะทำอย่างนี้ขอดุอาแล้วก็หวังความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องจดทันเปล่า ที่ท่านนบีบอกว่าให้เขาพอใจกับบาลาที่เกิดขึ้น จะต้องทำยังไงข้อที่1สงบด้วยความอดทน2ไม่โวยวายไม่ด่าทอบาลาที่เกิดขึ้น3ขอดุอาแล้วก็หวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ช่วงนั้นเชื่อมสัมพันธ์กับอัลลอฮ์ ผูกพันกับอัลลอฮ์ด้วยการขอดุอาด้วยความหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์เป็นอิบาดะห์ที่สูงส่งมากตรงนี้หวังความเมตตาหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่4พี่น้องพอใจกับบาลาที่เกิดขึ้นทำตนยังไงอะ ดำรงตนเป็นบ่าวที่ดี ยังละหมาดต่อ ยังอ่านอัลกุรอานยังซิกรุลลอฮ์ยังขอดุอา ยังทำสดยังอะไรยังทำความดีต่างๆอย่างมากมาย ซึ่งบางคนเนี่ยก็ดีมากๆนะพอป่วยปั๊บอัลลอฮ์เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์มากกว่าเดิม มากกว่าเดิมอัลลอฮ์ และประการสุดท้ายก็คือให้ทำซอดาเกาะห์ เพราะการทำซอดาเกาะห์เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะลบล้างความเจ็บป่วยที่มันจะทำให้ความเจ็บป่วยเนี่ยหายไปด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้อง ดังนั้น 5ประการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บอกเหตุว่าคนคนนี้เป็นผู้ที่พอใจกับบททดสอบที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องพยายามอย่างยิ่งต้องฝึกนะ อะไรเกิดขึ้นกับเราก็ตามแต่ฝึกไปเรื่อยๆสงบด้วยความอดทนไม่โวยวายขอดุอาหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ดำรงตนเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์แล้วก็จ่ายซอดาเกาะห์5ประการนี้เขาถือว่าเป็นบุคคลที่ พอใจกับบททดสอบที่เกิดขึ้นนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.